กราบเรียนท่าน นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านดร.พงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชกพงษ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ล้อม ท่านสิทธิศักดิ์ แก้วหาวงศ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนดู ท่านประมุลทองยศ ครับท่านประธานสภาท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลตะกั่วป่าตำบลหนองไผ่ล้อมโอ้ลืมไปว่าหันท่านนายกสมชายเนาะสง่าภาคภูมิลืมหัวท่านเนี่ย โอ้ลืมไปครับท่านนายกสมชายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกั่วป่า พ่อแม่พี่น้องตำบล หนองไผ่ล้อมพี่น้องบ้านขุมปูนพี่น้องตำบลตะกั่วป่าที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ เป็นมื้อที่ พ่อแม่พี่น้อง ในตำบลตะกั่วป่าและพี่น้องในตำบลหนองไผ่ล้อมโดยเฉพาะพี่น้องบ้านขุมปูน เป็นมื้อที่พี่น้องเฮา มีความรู้สึกดีใจ นะครับดีใจย้อนหยังหนึ่ง ถนนหนทางจากบ้านขุมปูนออกมาปากทาง นะครับซึ่งได้รับความลำบากมาโดนแล้ว หลายสมัยนักการเมืองมาหาเสียงบ้านขุมปูนยามใดก็บอกว่าเดี๋ยวหาโครงการเฮ็ดถนนเข้ามาให้ หลายสมัยนะครับกะเว้าแล้วกะจ้อยไปซื่อๆจักสิเฮ็ดจังไหน ผมก็เป็นสจ.อยู่สมัยอ้าวพอดูแลทั้งพี่แล้วพี่น้องก็เลยบอก ขอสสก็ได้ขอสจก็ได้วะ เพิ่นว่า เพิ่นขึ้นว่าสจเฮ็ดให้บ่ได้ ผมก็เลยบอกว่า ซุ่มเจ้าบ่ขอข่อยเอง ถ้าซุ่มเจ้าขอข่อยแล้วก็โดนแล้วสนุกข่อยอยากว่าเบิ่งซุ่ม ลองขอข่อยเบิ่งแม่ว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านกับนายกก็เลยขอซั่นเห็นว่าซั่นขออะไรแล้วเลยเห็นว่า นี่แล้ว ถึงบอกว่าเรียกสจแม่งมันบ่ผิดหวัง เพราะว่าสจแม่งที่อันพี่เลี้ยงดีนายกผมเนี่ยท่านนายกพงศักดิ์เนี่ย มันว่าซั่นน่ะ ทีมเดียวกันไงว่า ถ้าขอมาแม่งได้ยินมันว่าแม่งก็ไปว่าให้ท่านนายกพงศักดิ์ท่านนายกพงศักดิ์ได้ยินอันว่าปั๊บเรียบร้อย เจ้าว่าผู้จักของดีไก่โตกัน เอาถือว่ามือนี้ก็เป็นความภูมิใจดีใจถนนเส้นนี้ต่อไปก็จะเป็นทางสัญจรนะครับเชื่อมระหว่างพี่น้องสองตำบลจะความไปทางบ้านสว่างหนองไผ่ล้อมก็ลัดไปนี่แต่จากทางบ้านขุมปูนออกไปสินลำพุ่นยังเป็นถนนหินคุกอยู่ ยังบ่ทันเป็นถนนลาดยางยังบ่เป็นถนนคอนกรีตยังบ่สะดวกสบายแม่นบ่ถ้าพี่น้องขุมปูนบ่ขอมิงกับบ่ให้ แต่ถามว่าขอแม่นบ่ล่ะก็สิพยายามเฮ็ดให้ ข้าวขอได้สร้างนายกพงศักดิ์เราอยู่นี่ เอาครับผมมื้อนี้ก็ดีใจครับดีใจเราคงสิบ่ได้เว้าเอียงหลายนะครับแต่อยากให้ท่านนายกพงศักดิ์เข้าได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องเฮาจังหน่อยนึง
เรียนท่านพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีที่เคารพ กับผม นายสิทธิศักดิ์แก้วหาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ล้อม ในนามตัวแทนชาวตำบลหนองไผ่ล้อมและชาวตำบลตะกั่วป่าทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบและเปิดถนน คอนกรีตเสริมเหล็กสายบ้านขอนปูนตำบลหนองไผ่ล้อมเชื่อมทางหลวงหมายเลข3032บ้านโนนตาลตำบลตะกั่วป่าอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ด้วยการดำเนินงานพัฒนาท้องถิ่นที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้เข้ามาดำเนินงานพัฒนาในท้องถิ่นอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นหลายโครงการ และอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมยุทธศาสตร์การพัฒนาทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งเป็นการสร้าง คุณูปกรณ์ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้เข้าดำเนินโครงการพัฒนาที่สำคัญที่ผ่านมาดังนี้ 1. ก่อสร้างฝายน้ำล้นจำนวน2ฝายฝายละ 480,000 รวม 960,000 บาท 2. ก่อสร้างถนนลูกรัง คูลำห้วยตะกั่วป่าระยะทาง3 กิโลเมตรงบประมาณ 1,500,000 3. ก่อสร้างถนนลูกรังโคกโป่งแดงบ้านหนองไผ่ล้อมหมู่ที่1ตำบลหนองไผ่ล้อมถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกโป่งแดงระยะทาง 2,830 เมตรงบประมาณ 998,000 บาท 4. ขุดลอกห้วยตะกัวบ้านสวองเก่าหมู่ที่4ตำบลหนองไผ่ล้อมหมู่ที่7ตำบลตะกั่วป่ายาว 1,510 เมตรงบประมาณ 1,204,700 บาท โครงการล่าสุดคือโครงการ ที่พวกเรากำลังดำเนินพิธีอยู่นี้ได้แก่การก่อสร้าง คอนกรีตเสริมเหล็กบ้านขมปูนตำบลหนองไผ่ล้อม เชื่อม ไปดูด เชื่อมทางหลวงหมายเลข3032บ้านนนตาลตำบลตะกั่วป่าอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นงบประมาณ 1,280,000 บาท
ครับท่านสจ.สิริชัยชัดชัยโพรัตน์หรือสจ.เม้งสจ.เขตอำเภอหนองสองห้อง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หนองไผ่ล้อม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกั่วป่า ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ดอนดู ท่านเลขานุการสสปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ ท่านกำนันตำบลตะกั่วป่าท่านกำนันตำบลหนองไผ่ล้อม ท่านสมาชิกสภาอบต.หนองไผ่ล้อมท่านสมาชิกสภาอบต.
ตะกั่วป่า ท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองไผ่ล้อม พี่น้องอสมพี่น้องกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็ ประชาชนทุกหมู่เหล่า ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดถนน สายตำบลตะกั่วป่าเชื่อมไปตำบลหนองไผ่ล้อมนะครับเมื่อกี้ผมพร้อมทั้งสจ.มิงเดินทางไปเปิดถนนอยู่ตำบลวังหินเสร็จแล้วก็รีบมานี่เลย มาเห็นความพร้อมเพรียงของพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลตะกั่วป่าก็ดีตำบลหนองไผ่ล้อมก็ดีรู้สึก ดีใจที่พวกเขามีความหักความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงกันก็อยากกราบเรียนว่า นะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ มีความต้องการ ที่สูงที่สุดก็คือถนนนี่มาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรนะมาเป็นอันดับสอง นะครับอันนี้ก็อยากกราบเรียนว่าเนื่องจากว่า งบประมาณต่างๆนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้นนะครับ งบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้น มันก็บ่ได้มีมากมายปานใด เมื่อกี้ผมไปบอกกับพี่น้องตำบลวังหินนะครับว่าการที่จะได้ถนนมาแต่ละสายก็ยากลำบากนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดขอนแก่นของเฮาเนี่ย นะครับประกอบไปด้วยหมู่บ้านหลายหมู่ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละตำบลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาอบต.รับผิดชอบตำบลหนึ่งกับประมาณ10 กว่าหมู่บ้าน นะครับแต่ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับต้องรับผิดชอบพี่น้องเบิดทั้งสิ้น 2,650 หมู่บ้านและชุมชนเทศบาล 2,600 กว่า บ่ต้องเอาหลายหรอก เอา บ้านละเส้นนี่ก็ 2,650 เส้นถนนสิเอาเงินใส่มาเฮ็ด นะครับก็อยากกราบเรียนว่างบประมาณของเฮานี่ปีหนึ่งมีพันกว่าล้าน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นมีงบประมาณพันกว่าล้านพวกเฮามองแล้วก็คือสิหลายเนาะ เฮาต้องมาตัดค่าเงินเดือน ค่ารายจ่ายประจำค่าวัสดุครุภัณฑ์ออกก็สิเหลือเป็นงบประมาณในการพัฒนาในการมาดูแลนะครับคุณภาพชีวิตของพี่น้องส่วนหนึ่ง นะครับแต่เนื่องจากว่าประชากรของจังหวัดขอนแก่นนี่มันหลาย นะครับ 1,700,000 คน ถ้าเรียงลำดับของประเทศไทยของเฮานี่ ประชากรหลายที่สุดบ่ต้องนับกรุงเทพกรุงเทพเป็น10 ล้าน นะครับอันดับหนึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมามีประชากร2 ล้านกว่า นะครับโคราช อันดับสองคือจังหวัดอุบลราชธานี 1,800,000 ขอนแก่นเป็นที่3 1,700,000 กว่าเกือบ 1.8 ล้านถ้าไปแพ้อุบลอยู่มันจะกี่ร้อยคน เพราะฉะนั้น